ใช้นี่ก็พันกว่าบาทตัวอะไรนะอันนี้นี่ก็ใช้หน้าหนาดี แต่ข้อเสียคือมันหนาหน่อยแต่มัน safe เรื่องกระแทกได้ดี นี่ก็ UAG
อันนี้ของแท้ ฮะ ได้ มัน Shopee เลย
นี่ก่อนด้วย
ไม่ได้มี ShopeePay มีเครดิตผ่อนอยู่ 12,000 13,000
ใช้บัตรประชาชน มันได้วงเงิน 4,500
กระจอก
พี่ได้วงเงินเท่าไหร่
ล่าสุดมันอัพให้เป็น13,000มั้ง
ผ่อนบ้านเลยไหม
ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องอยู่
โอ้ยหิวข้าว พี่แนบ หิวข้าว
พูดบ่อยๆเรียกอะไร
พี่แนบพี่หิวข้าวแล้วครับ
ขนมปังหมดยัง
หมดแล้ว
ชิ้นเดียวนะ
นี่เป่าแล้วเหรอ
เอากันแล้วเหรอเนี่ย มาแล้วครับทีมเฟน ทีมเฟนปะทะกับ
EGA
ลาดหลุมแก้ว
ลาดหลุมแก้ว โอ้ยเขาจะตอบเพ
มาแล้วครับ ตัวตึงครับ ทีมเฟนบอกเลยตึงเปรี้ย โจนี้ยังไงครับรุ่นเด็กจิ๋วฮะเด็กจิ๋ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นไงผิวจัดเบอร์10โอ้ยมาแล้วเบอร์10ยังไงฮะ
กดผิดกดมั่วกดตัวไปหมด
ยังไงครับ มาแล้วทีเฟนเอาแย่งกันเองซะงั้น อ๋อเคลียร์บอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของ เอาแย่งกันทุ่มแล้วจังหวะนี้ บอลทุ่มของทีเฟนครับจังหวะนี้โอ้โห ฟรีคิกของลาดหลุมแก้ว นั่นไปนอนทำไมวะน่ะ <laughs> อันนั้นนอนทำไมง่วงอะลูก
เด็กตะโกน
เอาแล้วครับเป็นลูกฟรีคิกระยะอันตราย
เด็กตะโกนกลับมาไปอ้วนไปง่วงบนหัวพ่อไง
ลาหลุมแก้วได้เตะฟรีคิก ยังไงครับ อะไร กำแพง3คนนะครับ เอา4คนแล้ว เอายังไงกำแพง5เลยไหม เอาบังเสาอะแม่ ยิงด้วยซ้ายโอ้ยเอา โอ้ยโอ้ยจานโอ้ยแม่ จุดโทษครับจุดโทษ เรียบร้อย แหมลืมตัวครับคิดว่าเป็นโก แหมหยิบบอลมาเฉยเลยฮะ หรือไปแหมด้วยเป็นโก โอ้ย เอาเป่ายิงฉุบกันมาเฮ้ย เอ้ย เอาแล้ว มาแล้วครับ แชมป์ชนะเป่ายิงฉุบ จะเป็นการสังหารลูกโทษโอ้ยเฮ้ยลาลูกแก้ว นำทีมเฟรมไปด้วยสกอร์1-0 เอาเลยครับ ลูกตะเตะขึ้นมาใหม่ มาแล้วทีมเฟนโอ้ยโอ้ยเจ็บเลย เอาหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับ ดูเพื่อนครับดูเพื่อนก่อนเลย เอา อ๋อเจ็บปลอมโอ้ แหม่อันนี้โค้ชสอนมาไหมครับเนี่ย ล้มแล้วร้องให้ดัง ร้องให้ดังไว้ เอาอันนี้เจ็บมาก <laughs> เจ็บปลอมโดนใบครับนี่ ทีมเฟนเบอร์7 2คนเลย7-7
7
มาลาดหลุมแก้วยังไงครับโอ้โหส่งเข้าได้มา ยิงซ้ายโอ้ยยังติดอยู่ยังไงลาดหลุมแก้วยังไงบอลคุกคิกจังหวะนี้ยังไงครับ โอเคเป็นลูกเตะมุมครับ มาครับ ลาดหลุมแก้วส่งเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้ยังไงยังติดอยู่บอลอยู่ที่ลาดหลุมแก้ว โอ้โห ล้นมาแม่ ถ่วงเวลาไม่ได้แล้วทีเฟนโดนน้ำอยู่เร็วต้องรีบเล่นแล้ว มาแล้วทีเฟนกระชากออกมาขวากระชากไปจังหวะนี้โอ้โหเบียดเบียดโอ้ย แม่โอ้ยเจ็บเลยเจ็บแม่ไปแล้ว แม่โอ้ยโอ้ยแม่เพื่อนบอกลุกลุกเพื่อนลุกลุกเร็วเพื่อน เพื่อนลุกเพื่อน แม่ ทีเฟนนี่ โอ้โห เอา ยังไงครับลูกฟรีคิก มา ใครเป็นคนยิงลูกฟรีคิกโอ้ยโอ้ย เรียบร้อย สกอร์ตอนนี้อัปเดตเป็น1-1ครับ ทีมเฟงกับลาดหลุมแก้ว นี่ แหม่กางเกงฮิปฮอปมากเลย การเล่นแล้วก็ <laughs> มาครับ มาวันนี้บอลอยู่ที่ ทีมเฟนอุ้ย น้องๆที่น่าอยู่ขอบสนามนะครับกระเถิบให้ติดขอบปูนนะครับลาดหลุมแก้ว โหล ผู้ปกครองครับบอกให้น้องๆนั่งติดขอบปูนด้วยครับมันบังผู้เล่นนะครับนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง อย่าไปติดขอบสนามนะครับ มากลับไปที่เกม ทีเฟนอ๋อเขี่ยบอลไม่ขาดครับลาดหลุมแก้วยังไงได้บอลกระชากมาล็อกหลบเอาบอลอยู่ที่ทีเฟน เอาครับ ออกครับเป็นบอลทุ่มของ ใครครับ ลาดหลุมแก้ว ทุ่มบอลมาจังหวะนี้โอ้ยแม่ขาเหลว โอเคเอาบอลลงสวยครับ มายังไงครับใครเล่นดีทีเฟนหนัวไปหมดครับหนัวไปหมดจังหวะนี้ยังเอา ยังไงครับกรรมการบอกไม่ออกครับ กระชากโอ้โห เฉียบคมมากกระชากลูกนี้ลาดหลุมแก้วยังไงครับ หนัวมากครับ โอ้ยเอาออกครับออก เอาบอลให้เพื่อนดีๆครับบอลให้เพื่อนดีๆ เอาพลิกมายิงโอ้ยเจ้าโอ้ยเลยเจ้าโอ้โห แม่ หมดเวลาครึ่งแรกครับ ทีมเฟนเสมอกับลาดหลุมแก้วเป็นสกอร์1-1ครับ หมดแล้วพี่
ก็ตีป้อมอีกแล้วเลน
ไม่ได้หรอกนะ
ไล่กูหน่อย
ไม่เวลามันแก้ไม่ได้ต้องปล่อยรันไป10 นาที
ตกลงเตะกี่ทีเนี่ย
ไม่อยู่เดี๋ยวเป่าหมด9เดี๋ยวเป่าหมด8งงเหมือนกัน เดาไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าเดาว่าน่าจะ10 นาทีอ่ะแต่ก็เดี๋ยวหมด8หมด9ก็เลยงงๆ
มาแน่เลย
ฝนตก
ได้ลีน่าไอ้สัสอย่านะไอ้เหี้ย
มาแล้วครับครึ่งหลังเอาลาลูกแก้วเอาโดนตัดบอลไม่ได้ มาครับทีมเฟนโอ้ยโกเล่นเองครับโกเล่นเอง ส่งมาจังหวะนี้ยังไงครับเบอร์4กระชากมา ส่งบอลให้เพื่อนมา ลาลูกแก้วตัดบอลได้จากแดนกลางครับมากระชากมาหลุดเดียว ลาลูกแก้วซัดโอ้ยยังไงครับ โอ้ย เสื้อเหลืองนี่ทีมใครครับเนี่ย เสื้อเหลืองนี่ทีมไหนครับเนี่ยเอา แม่ไม่เล่นแล้วบอลลงมาเดินเล่นซะแล้ว เอาแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> อะไรครับนี่ เอายังไง เอาแล้ว ลาดหลุมแก้วเอาบอลลงมาได้สวย จังหวะนี้มาแล้วครับ ลาดหลุมแก้วพลิกบอลมา พลิกบอลแล้วพลิกบอลอีก โอ้ยส่งมาติดบล็อก <laughs> ยังไงครับลาดหลุมแก้วโอ้ย เบียดกระจาย ออกกรรมการบอกฟาวล์ครับ เอาครับ โอ้ยอย่านะครับอย่านะครับใครครับใครกรรมการให้ใบเลยครับโยนบอลเมื่อกี้ ให้ใบแล้วให้ใบเลย โดนนะโดนนะเล่นเสร็จโดนตีนะ แม่ สรุปเล่นเสื้อเหลืองนี่ทีมไหนครับ แม่ เอาส่งบอลมาลาดหลุมแก้ว มาครับลาดหลุมแก้วยังไงครับ กระชากมาด้านขวาโดนตัดบอลได้ เอายังไงเอาเฮ้ย แหมขาเปี้ยจริง เอาลาดหลุมแก้วพลิกบอลมาจังหวะนี้เอาได้แล้วเอา ยังไงครับ แหมเสื้อเหลืองเอ้ยส่งบอลเลยส่งสั้นสั้นจริงๆครับกระชากมาโก ส่งมาตรงกลางเพื่อนงงครับส่งให้ใครเอายังไงครับงงไปหมดแล้วตอนนี้เอาล้มแม่งเลยเอา งงแยกคนบ้าเลยตอนนี้ เอายังไงครับนี่ ไอ้หนูท่องไว้ในใจลูกแข่งลูกแข่งแข่งลูกไม่ได้ส่งบอลเล่น มาจังหวะนี้ลาดหลุมแก้ว ยังไงครับเอาส่งให้เพื่อนเพื่อนไม่เอาเอาส่งคืนมาตัดกลางมายังไงครับ ใครก็ได้ช่วยเอาดอกเสื้อเหลืองมาจากจุดๆนาที มาแล้วเป็นลูกตั้งเตะของ Academy Team Friend โฮ้ยวุบมา เพื่อนขอบอลแล้วจังหวะนี้ ขอแค่ลูกเดียวครับเพื่อขึ้นนำ มาแล้วลาดหลุมแก้วเบอร์ยังไงเอายังไงยังไงโอ้ยโอ้ยอยากได้อยู่ครับ ลาดหลุมแก้วลาดหลุมแก้วเปิดมาโอ้รับนิ่มๆโยนบอลขึ้นมาครับลาดหลุมแก้วโอ้ยไม่ถึงครับตัวไม่ถึงยืดแล้ว เฮ้ย ได้อยู่เว้ย ลาดหลุมแก้วกระชากมาจังหวะนี้ส่งมาเพื่อนทางด้านขวา ปาดขึ้นมาหมุนบอลมาจังหวะนี้ยังไง ทีมเข้าตรงกลางติดบล็อกของทีมเฟน กระชากมาซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้จานเข้าขาครับจาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอีกแล้ว ยังไงครับ โหจาน ยังไงครับเป็นลูกฟรีคิก ฟรีคิกของโอ้ยเปิดมาโอ้โห หนักๆหน่อยโกบอกขอหนักๆหน่อย เบาจัด โอ้ย เล่นเลยครับกรรมการบอกเล่นเลย มาแล้วบิ๊กบอลมา แล้วลูกแก้วส่งให้ทีเฟนส่งคืนแม่ แม่แม่แม่โอ้ ฟุกบอลกระชับมิตรจริงๆครับเป็นฝั่งตรงข้ามก็ส่งให้ เอาอย่างไงหลบบอลหมดเลยไม่เอาเลยบอลเอา แม่กระแทกหัว มาแล้วลาลูกแก้วทำเกมก็มาใหม่ด้านซ้าย โอ้ยไม่เข้าบอลแล้วจังหวะนี้เข้าขา ยิงแม่ เดี๋ยวครับกองหลังของ ลาหลุมแก้วเล่นชิวๆครับ ยังไงไม่เข้าบอลเลยครับเดี๋ยวเสื้อเหลืองเข้าบอลแล้วเป็นไงเคลียร์ขาด แหมบุรุษผู้นี้ มาดูท่าเดินเขาแล้วไม่เหมือนมาแข่งบอลเหมือนมาเดินเล่นอยู่ส่วนหลังบ้านนะ ชิวๆครับบอลมาค่อยเตะ มาแล้วลาลูกแก้วโอ้ยจานโอ้ขาหักเลยจานโอ้จานไม่เป่า โอ้จานโอ้ โอ้ผมเชียร์น้องเสื้อเหลืองไอ้จานไม่เป่าเลยโอ้จานโอ้ ยังไงครับเปลี่ยนตัวมาทีเฟนแหม มาแล้ว เปิดมา โอ้ยตัดมาไม่ได้ครับยังไงทีเฟนเลี้ยงบอลมาครับจังหวะนี้ส่งมาที่เบอร์30เบอร์30นี่กระชากหลบไม่ผ่านครับลาลูกแก้ว ยังได้บอลอยู่ครับโอ้เตะตูดไม่เอาเลยลูกเตะบอลเนี่ย มาลาลูกแก้วแทงมาตรงกลางโอ้ยเร็วสุดเลยเว้ย มาแล้วครับ นี่โกขึ้นไปเองเลยขึ้นไปเองเลยไปเองเลยไปเองเลยดูบ้ายอเลยดิแม่ไม่บ้ายอเลย
ไอ้เหี้ย
ครับ
ช้างน้อยเกือบ พวกว่ากินกันน่าจะมี100 ห่อ ที่กูเข้าไปนี่คือกูไปเติมของนะเว้ย แล้วกูเติมไปแล้วรอบนึงเว้ยช้างน้อยหมด กูได้ยินเสียงมาเลยว่าช้างน้อยมาแล้วช้างน้อยมาแล้ว
มาแล้วทีเฟน เอา ยังไงครับไอ้หนุ่มไม่ฟังเสียงนกหวีดละ มาจังหวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังได้อยู่ครับลาดหลุมแก้ว มาแล้วครับมาแล้วไอ้ตัวจี๊ดรับจากโอ้ยหลุดเดียวจังหวะนี้ โอ้ย ไหนก่อนรอโตก่อนขายาวเมื่อไหร่ได้เจอกัน มาแล้วครับ โอ้ย ไม่รู้ มาแล้วครับลาหลุมแก้ว
ครับ เออ
จังหวะนี้ฝนจะตกแล้ว ไม่เกี่ยวกัน มาแล้ว
เออ
กระชากมาลาหลุมแก้วโอ้โห
โอ้ โอ้
โดนตัดไปได้จากน้องเสื้อเหลืองครับ
ครับ
แหมผมบอกเลย top form นี่เจ้าน้องเสื้อเหลืองสองคนเนี่ยครับ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เรียกได้ว่า เป็นไงเลยเป็นไงครับบอลมาค่อยเตะ
เออ
มาแล้วลาหลุมแก้วได้สัตว์โอ้โห
แหมยังเหนียวอยู่
เหนียวมากครับ โอ้ เอายังไงครับบอลคุกคิกเอาเบอร์7หลุดไม่หลุด ยังไงครับนัวมั่วไปหมดแล้วจังหวะนี้เอาล้ม
โอ้ระวังครับ
เอาครับใครฟาวครับใครฟาวกรรมการ
ระวังนิดนึง
เอาแล้วเอายังไงครับใครได้ครับใครได้ใครเสีย
แล้วเป็นฟรีคิก ของทางด้านลาดหลุมแก้ว FC
โอ้โหจบแล้วครับดาวซันโวโดนเปลี่ยนออกครับ
<laughs>
โอ้ยวิ่งไปไหนครับน่ะ
เออ
วิ่งไปยิงครับตัวนี้ยังไงครับงงครับ
เออ
ให้ผมทำอะไร โอ้โห ดาวซันโวออกไปแล้ว
ให้ผมทำอะไรครับครู <laughs> เออ งงไปหมด
เอาไม่ใช่ฟรีคิก
<laughs>
ลูกตั้งเตะนี่นะหลอกกันเนี่ยโอ้ย
เออ เป็นบอลทุ่มครับของทางด้านทีมเฟรน งงอยู่ทุ่มให้ใครดีแล้ว
โอ้ยพักด้วยเอว <laughs> มาแล้วครับ
เอาแล้ว
จังหวะนี้เตะบอลมาเอาละ เอาละ มาแล้วครับลาลุมแก้วเตะอัดโอ้โหเอาไม่เอาไม่มีใครเอาทั้งนั้นละบอลละปล่อยแม่งตรงนั้นแหละ
<laughs> เอ
แม่
อยืนบังอยู่
ทีมเฟนน่าจะหมดไฟแล้วจังหวะนี้เอาเจ็บอีกแล้วทีมเฟน
เออ
เอายังไงยังไง
โอ้ย
ยิง
แหม
แม่
จังหวะสุดท้ายแซะบอลออกไปได้ครับทางด้านทีมเฟน
แกผมเป็นลูกตาเตะของทางด้านลาลุมแก้วครับ
เออ
ลาลุมแก้ว ส่งสั้นมาจังหวะนี้
เออเอา
ยังไง
คนละทีสองทีลูก
นั่นแหละออกไม่ออกเอาจานออกไหมครับ
จาน ไม่ออกลูกหรือยังไง งงไปหมด
เหนื่อยวะ
<laughs> เป็นลูกทุ่มของด้านทีมเฟน
เอาละครับโบกไม้โบกมือครับโบกไม้โบกมือทักทายแฟนเพลงไม่ใช่ฮะ
แล้ววิ่งใส่อย่างเดียวลูก
โอ้ย
เข้ามือผู้รักษาประตู
เอา ล้มลุกคลุกคลานไปหมดแล้วตอนนี้แข่งขาร้ายแรงครับ วอนโค้ชเปลี่ยนตัวนักฟุตบอลด้วยครับไม่ไหวแล้วขาเหลว แม่ ใช้ นักเตะอย่างสมบุกสมบันเลยนะ
ยังหนุ่มยังแน่นครับ โค้ชบอก วิ่งไปลูกวิ่ง
เอาแล้วเวลาจะหมดแล้วจะเสมอกันจริงๆหรอ เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลี้ยงออกไปแล้ว
มาแล้วทีเฟนโอ้ย
เอา
หยุดบอลแล้วล้มอะไรเป็นเทคนิค
หลอกคู่ต่อสู้
หลอกตัวเอง
<laughs> และหมดเวลาการแข่งขันครับ
เอ้
สมันเกิดเสมอกันที่1-1ครับ
ย ครับผม กินกันไม่ลงจริงๆครับคู่นี้
ครึ่งแรกเหรออันนี้ครึ่งแรกครึ่งหลัง ครึ่งหลังแล้ว
แต่ตัดภาพมาดูข้างหลังครับพี่
ยังเดือด
4-1ครับ 4-1 ใครนำอ่ะ
4-1 เป็นทางด้าน
ไม่รู้ เจริญศักดิ์ ไม่รู้ จบแล้วครับ
จบแล้วครับผมเป็นทางด้าน เป็นทางด้านสินเจริญนะเอาชนะทางด้าน EFA ไปได้4-1ครับ โอ้ ชุลมุน
ชุลมุนวุ่นวายครับ
<laughs> วันนี้เป็นวันที่ชุลมุนครับผม
สุดๆครับ